นี่นะครับทางเข้า นะครับ บ้านริมคลอง เข้าไปนะครับเป็นป่านะครับ นี่ครับบรรยากาศ
อย่างนี้มันจะเหมือนจะติดของมากกว่า
อือฮึ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกับคุณเล็กนะครับซึ่งเป็นเจ้าของนะครับ homestay นะครับซึ่งบรรยากาศนะครับแบบ ชาวบ้านวิถีชาวบ้านแล้วก็เป็นวิถีชุมชนที่นี่ด้วย คุณเล็กสวัสดีครับผมเดี๋ยวคุณเล็กช่วยแนะนำหน่อยครับผมว่าความเป็นมาของที่นี่ยังไงบ้างเริ่มต้นครับผม
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
ครับ
เล็กนะคะ ชื่อจริงก็คือถิรดาเอกแก้วนำชัยอะค่ะ นะคะ
อืม
ก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านริมคลอง homestay
ครับ
เราทำงานกันมา 22 ปีแล้วค่ะ นะคะ ก็แรกๆก็เริ่มด้วยตัวเองก่อนนะคะ พอต่อมา เราเห็นความเป็นไปได้แล้วก็ อยากจะขยายกิจการออกไป เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำเป็นแบบกลุ่ม เพื่อให้ชุมชนได้มีรายได้ไปกับเราด้วย ก็เลยเปิดบ้านพักในชุมชนเราเป็น
ครับ
homestay ไปด้วยนะคะ
ครับ
เราทำกิจกรรมนะคะเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขนมไทย
ครับ
จักสานใบมะพร้าว
ครับ
การทำน้ำตาลมะพร้าว
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันเป็นอาชีพหลักของเราเลยนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ใช้ขนมที่ผมทานเมื่อกี้เป็นขนมต้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขนมต้มค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ก็ เราก็ค้นหาขนมมาหลายอย่างนะคะสุดท้ายมาอยู่ที่ขนมต้มเพราะว่าขนมต้มเป็นขนมมงคลไทยนะคะ
ครับ
ที่เราใช้สำหรับ ไหว้ศาลเพียงตาหรืองานพิธีมงคลต่างๆนะคะ
ครับอืม
ก็เลยเอามาเป็น ขนมของที่นี่มาเรียนรู้นะคะมาทำทั้งกิจกรรมแล้วก็ที่พักนะคะ
ครับ อืม
ก็จะมีหน่วยงานต่างๆก็มา
ครับ
เข้ามาดูงานนะคะ
ครับ
แต่ช่วงนี้ก็เริ่มมีฝรั่งเข้ามาเยอะนะคะเพราะว่า
อืมเมื่อกี้เห็นเยอะนะครับมีทัวร์เข้ามาครับอืม
ค่ะ ค่ะ ก็เรียก็พยายามทำชื่อเสียงให้กับ ในจังหวัดเราแล้วก็ ทำชื่อเสียงระดับประเทศแล้วเพื่อจะให้ ชาวต่างชาติน่ะหรือว่าบริษัททัวร์ต่างๆรู้จักบ้านเราแล้วก็เข้ามา ทำกิจกรรมกับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือว่าเป็นเรื่องของกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นะคะ
ครับ ครับคือท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อืมครับ
ในช่วงนี้เราจะเป็นท่องเที่ยวกรีนมากกว่านะคะเพราะว่า
อืมครับ
กระแสของกรีนหรือว่า
ครับ
Low carbon เนี่ยมาแรงนะคะ
ครับ ครับอืม
แล้วก็สนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนด้วยนะคะ
ครับ ครับอืมก็เป็นวิถีชุมชนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออก็สนับสนุนชาวบ้านด้วย
ใช่
แล้วที่นี่มีกี่ห้องพักครับผม
ห้องพักของเราก็มีประมาณ14ห้องนะคะ
ครับอืม
ถ้านับเป็นบ้านก็ประมาณสักอยู่ที่ 8หลังนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีเรือนใหญ่ได้มี6ห้อง
ครับ
นะคะแล้วก็มีเรือนเล็กๆนะคะก็อีก7หลังนะคะ
ครับผมครับอืมก็เปิดมาร่วม20 ปีเนาะครับ
ค่ะก็ประมาณ22ปี
โอ้คุณ เล็กนี่ก็ทำมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยอืม
บางทีก็มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยอย่างทททก็มาช่วยทำ โฆษณา
ครับ
ก็เรียกว่าก็มีคนรู้จักแล้วก็บอกต่อบ้างแล้วก็
ครับ อืม
คนที่สนใจอยากมาพัก homestay เพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้ homestay ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม
ก็อยากมาสัมผัสวิถีชีวิตอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
ก็มีเข้ามาค่ะ
รุ่นลูกรุ่นหลานทำต่อไหมครับ
ก็ ลูกๆก็สนใจนะคะที่จะเข้ามาทำต่อแล้วก็ต่อยอดนะคะใช่
ครับ อืมแล้วเรื่องคลองเนี่ยที่ติดริมคลองนั้นก็เรียกคลองอะไรครับผม
อันนี้เป็นคลองผีหลอกค่ะ
เออมันทำไมเรียกว่าคลองผีหลอกครับ
สมัยก่อนรุ่น คุณทวดนะคะ
ครับ
เขาเจอเรื่องกันมาแล้วก็เล่าต่อๆกันมา
อืม
ค่ะแต่ถ้าณถามว่าณปัจจุบันมีไหมไม่เคยพบไม่เคยเจอแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> เป็นความเชื่อเนาะสมัยก่อนเนาะโอเคก็มัน
ใช่ ค่ะ
homestay ก็ต้องมีเรื่องเล่าเนาะเออคน
ใช่ค่ะ
พอตอนแรกผมได้ยินก็ตกใจอยู่คลองผีหลอกเฮ้ย
<chuckles>
น่ากลัวจะมาไหมเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยโอเคครับขอบคุณมากครับคุณเล็กครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ เหมือน เหมือนดูหนังแม่นาค <laughs> นะครับ ที่พักนะครับติดริมน้ำนะครับ อากาศดีมากเลย นะครับ ก็มันก็สไตล์ homestay นะครับคนที่ต้องการธรรมชาติ อย่างเราอยู่แต่ในเมืองบางทีก็มันก็น่าเบื่อ นะครับ โอเควันนี้มากิน ผัดไทยสมุทรสงครามแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็มีขนมให้ด้วยนะครับมีกล้วยนะครับ ขนมต้มนะครับ แบบ วิถีชาวบ้านนะครับ